ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ชาว ที่สนใจ นะครับ ที่จะเลี้ยงปลาไหลนะครับ ไอ้บีปีนี้ก็จะพามาเบิ่งนะครับ ตามที่ผม นะครับได้นำไข่ปลามาเพาะไว้ นะครับ มีชุดแรกนะครับเนาะ ชุดแรกนะครับได้บ่หลายนะครับ ลองผิดลองถูกพี่น้องเอ้ย ตาย แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ชุดแรกนะครับ นะครับนี่ชุดแรก ครับนี่ชุดแรกคือได้ที่ได้นะครับอยู่อยู่อยู่พี่ก็มีครับนี่ตัวน้อยดำๆนะครับ ลงเบิดนี่แหละเหลือตายนะครับลองผิดลองถูกชุดแรก ที่ผมเริ่มเลี้ยงมานะครับไข่ชุดแรก ได้ลูกประมาณไข่ประมาณเปียกพันกว่านี่แหละเหลือซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเหลือร้อยกว่าตัวประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ เอาตัวใดก็เอาตัวนั้นแหละเนาะพี่น้อง ธรรมดาละ การทดลองนะครับ มาเบิ่งชุดที่สองนะครับ ชุดที่สอง ศึกษาแล้ว ศึกษาอีกนะครับ นี่คือชุดที่สองนะครับ อ่าสละไข่แล้วนะครับ สละไข่แล้วไข่เหลืองแล้ว เป็นตัวดำแล้วนะครับ ที่เห็นมันนิ่งๆนี่มันมันเกาะกลุ่มกันนะครับ ยัง คงจะสมบูรณ์แน่อยู่นะครับ อันนี้บ่ทันตายเพราะร้อยหรอกครับ รู้สึกว่าบ่ทันตายเพราะร้อยตัว ชุดที่สอง นะครับ เริ่มจะ เห็นผลจากนิดจักหน่อยอยู่นะครับ มาเบิ่งจุดที่สามนะครับเพิ่งจะตักมามื้อนี้นะครับ จุดที่สามนี่เพิ่งจะตักมามื้อนี้ เพิ่งจะเอาลงนะครับไข่ปลาไหลนะครับสงสัยจะเป็นแม่น้อยๆนะครับ ผมเพิ่งจะนำมาลงนะครับ ล้างไข่แล้วก็เลยเอาลง อ่าที่เพาะ เห็นเริ่มดำๆแล้วครับ คาดว่ามื้ออื่นเนี่ยอาจจะ เห็นเป็นตัวอยู่นะครับ ไข่บ่หลายนะครับประมาณจักสองร้อยนี่แหละสงสัยจะเป็นแม่น้อย นะครับ หาพี่น้องอยากเห็นเนาะครับมันไปยังไงมาอย่างไร นี่คือเฮ็ดอ่า ที่คลิปก่อนๆล่ะผมเฮ็ดอ่างไว้เฮ็ดอ่า ที่เพาะไว้นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นตัวนะครับแตกเป็นตัวมันสิไหลลงนี่นะครับ มันสิลงไปตามน้ำล้นนะครับแล้วก็ จะลงหูนั่นนะครับ เฮ็ดหูไว้ นะครับเอาไข่ไปหยังคือวนนะครับไดครับ เป็นไดน้ำนะครับอยู่ข้างล่างพู้นนะครับ เป็นได นะครับ ไข่มันจะเฮาก็สิวนค่อยๆนะครับเพราะว่าคันวนแรงมันสิหลุดไปแล้วก็สิลงมาพี้ก่อนตอนเป็นโตนะครับแต่ว่าตัวหลุดลงมาก็บ่เป็นหยังนะครับมันก็สิเป็นน้ำวนอยู่ ครับอันนี้สิบ่ทันมีตัวดอกครับ เพราะผมเริ่มจะเอาเพิ่งจะเอาไข่ลงมานะครับ เพิ่งจะนำไข่ลงมา น้ำไหลลงนี่ไข่โตไหลลงนี้นะครับ ปะปนอยู่นี่นะครับแล้วก็น้ำก็จะล้นลง น้ำจะล้นลงนี่นะครับ แล้วก็ลงอ่างแล้วก็ไดก็ปั่นขึ้นมา นี่คือเราเฮ็ดอ่าระบายไว้นะครับพี่น้อง ระบายไว้ ถ้ามีท่อตัวเดียวมันสิแห้งไข่มันสิวนแห้งมันสิล้นครับ นี่เราเป็นน้ำล้นไว้ครับพี่น้อง เป็นกอกไว้ เปิดวาล์วตัวนี้ช่วย เพราะว่าจะไข่จะหมุนก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยนะครับ เอา นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเอาไปหยังคือพกสาดไว้สิแดดครับแดด นะครับ มันมีแดดก็เลยพกไว้ แดดเข้าครับ ขออนุญาตปิดไว้เนาะครับเนาะ ขออนุญาตปิดไว้ เอาไว้หั่นประมาณอยู่ สามสี่ มื้อพุ่นล่ะครับเอาค่อยมานำลงมาแยกออกมาไว้ที นะครับ แยกให้มันเลยออก นะครับมื้อที่ห้าก็ให้อาหารแต่ว่าตัวนี้เริ่มกินแล้วล่ะผมให้คาบแรกแล้วให้น้อยๆให้บ่หลาย นะครับ คันเขากินหลายบ่ได้ นะครับมันจะเป็นท้องเสีย นิ่งๆบ่ตายเด้อครับ ถ้าตายมันจะเป็นตัวตัวสีขาวเป็นหนอนตัวสีขาวเลย นะครับ อีกจักหน่อยก็สิอีกจัก สี่ห้ามื้อก็สิคัดตัวใหญ่ออกนะครับ มันมันไซส์อาจจะต่างกันอยู่นะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ตัวใหญ่ๆตัวสมบูรณ์เราก็สิคัดออก ใส่หยังตักออก เอาไว้นำหมู่ใหญ่นะครับ นี่ไซส์ใหญ่ นะครับ ตัวนี้ใส่ใหญ่เอาไว้พี่เลยก็ได้ เอาไว้นำหมู่ ทั้งตัวสมบูรณ์นะครับตัวสมบูรณ์ก็จะเป็นใหญ่ เราก็พยายามคัดออก บ่ตายนะครับท่านตายนะครับ ยังดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ขอสวัสดีนะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ